เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคน พบผมซีลอตและ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เลเวล เก้าสิบ แล้วครับ ก็ต้องมาพาทัวร์ซะหน่อยนะ เพราะว่าผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า เก้าสิบ เนี่ยมันมีอะไรต้องปรับปรุงตัวบ้างนะครับ แล้วนี่ครับ ก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวผมขอย่อจอก่อนนะครับ มันมีแพ็คเด้งมานะ เป็นแบบนี้ นี่ ก็คือพอคุณเลเวล เก้าสิบ เนี่ย มันจะมีแพ็คมาแบบนี้เลยนะ ก็คือมีกล่อง สาม กล่องนี้แหละ ซึ่งก็มีเศษ เก้าสิบ ด้วย แล้วก็มีไอ้ฟ้าๆ คล้ายๆหินกลมๆใช่ไหม ผมเนี่ยก็จะเอามาเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเผื่อประกอบการตัดสินใจของทุกคนนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ เวลาได้มามันจะเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่งกล่องเนี่ยมันมีกล่องแบบนี้ด้วย อันนี้คือกล่องที่ได้มาจากการทำ quest เวลาที่คุณจะปลดระบบทุกอันน่ะ มันก็ต้องทำไกด์ใช่ไหมครับ ผมก็เดินคุยเนี่ยในส่วนของ Nightmare Temple เนี่ย คุยเสร็จเนี่ยก็ได้กล่องเขียวมานะครับ ซึ่งผมจะเปิดให้ดู อืมมันก็คือกล่องอาวุธเลเวล เก้าสิบ นั่นแหละ คือเปิดได้กันท่งๆเลยนะครับ ก็คือจัดกันได้นะครับ กล่องนี้ก็ผมก็จะเลือกเป็นมีดนะครับ เป็นมีด อืม เป็นมีดก่อน เพราะว่ามีดเนี่ย เอาไว้ทำนู่นนี่นั่นโน่นได้ แต่ผมจะเลือกกาต้า เพราะอะไร เพราะว่าเอาไว้ฟาร์มอันหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากแพ็คเด้งเมื่อกี้ เราก็จะซื้อดูนะฮะ เอ้ย ลองเปิดดูอันนี้มันมี Light of Wisdom ด้วย เขาบอกว่ามันจะใช้ในการทำ Duel Divine Align เอ่อ Armament Armament นะครับ ซึ่งมันคืออันนี้ อันนี้เนี่ยมันเป็นการ Off Elemental Chaos Chaos นะครับ ซึ่งมันใช้คำว่าซีซั่นหนึ่งด้วย แปลว่ามันมีหลายซีซั่นกันเหรอ ถามว่านี่คืออะไร เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่มในส่วนของ stat ในแต่ละซีซั่นนั้นเข้าไปในอาวุธของเราเลยนะ แล้วก็แต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะอัปเกรดเหมือนคล้ายๆกับ Modify อาวุธนั่นแหละ อืมเวลาที่ซีซั่นใหม่มานะ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีโบนัสอะไรยังไงบ้าง ซึ่งจะเห็นไหมครับว่า กดใช้เนี่ยจะใช้อันนี้ ห้า อัน ใช้เงิน ห้าหมื่น กดอันนี้ใช้อันนี้ สิบสอง อัน เงิน สองแสน ซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกัน อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอัพถาวร ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือ อัพเป็น season เขาเขียนอยู่อะ permanent กับ season stat ก็อ่านดูดีๆนะ เออ อ่านดีๆ ว่าอะไรยังไงนะครับ อ่ะ ทีนี้มีตีด้วยนะครับ มีตีด้วยตรงนี้ ลองกดดู อันนี้คือมันบอกว่าอะไร elemental เขาบอกว่าอันเนี้ยคุณจะได้ status ไปเลย ซึ่งจะขึ้นอยู่กับ season level นั้นๆ ซึ่ง season เนี่ยถูกอัปเกรดได้โดย stat ทางขวา หรือถึงจะมาอัพเป็นทางซ้าย ซึ่งถ้าหากว่าเวลา season ใหม่เริ่ม ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราอะอัพไปเท่าไหร่ใน season ก่อน ยิ่งอัพเยอะก็ season ใหม่ก็รีน้อยอะไรอย่างนี้ อ่ะแต่เดี๋ยวค่อยมานะครับ เอาว่ากดใช้อ่ะง่ายๆ ทุกคนกดใช้ได้เลย มันมีหลายอันนะครับ มันเป็นในส่วนของอาวุธนั่นแหละ อืม มา ผมยังไม่เปิดอาวุธเลย เปิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือ Dawn Weapon นะครับ อ่า เหมือนกันเลย เห็นไหมเสียงความต่างไหม อันนี้สีฟ้า อันนี้สีม่วง ก็ถ้าใครซื้อแพ็คเด้งเนี่ย ได้สีม่วง ซึ่งแน่นอนสีม่วงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมผมคลิกให้ดู มีดสีม่วงเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นมีดสีที่แถมฟรีจากการปลดล็อก quest เนี่ย สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบ อ่า แค่นี้ก็ต่างกันแล้วใช่ไหมครับ ต่างกัน สามสิบ ถามว่าอาวุธ เก้าสิบ ของแต่ละอาชีพเนี่ยต่างกันยังไง ง่ายๆเลยทุกคน มันมีหลายสี สีนี้ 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 มันก็แตกต่างออกไป ถามว่าแล้วเอามาจากยังไง ลงดัน เก้าสิบ อย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ลงนะครับ อืม แต่โชคดีที่แพ็คเด้งมา มันให้ผมได้ใช้อาวุธสีม่วงก่อน เราก็จะแลกมีดสีม่วงก่อนนะครับ Dawn Blade นะครับ อ่า แลกเลย สองอันนะครับ ผมก็ยังไม่ทำการศึกษาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราเห็นว่าเรามีมีดแล้ว เราจะมาลอง test กันดูว่ามีดเนี่ยมันแรงขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน โดยผมจะใส่ของเหมือนเดิมเลย ตอนนี้เนี่ยผมตีในส่วนของ demon อยู่นะครับ ไปดูกันนะ ไปดูกัน ไป test เลยนะครับ เอ่อ test เพื่อเป็นวิทยาทาน เดี๋ยวผมย้ายตีบวกด้วย ผมย้ายตีบวกด้วย คือผมเดานะว่าถ้าผมไม่ test อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปผมก็ย้ายตีบวกก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ แท test ให้ดู ตีเป็น Moonlight Flower แล้วกันนะครับ Moonlight Flower เพราะว่า Moonlight ก็เป็น demon นะ อืม อ่ะ ลอง test ดูนะครับ buff buff เดิมๆนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่พิษใส่ Moonlight ทีนึงนะ Moonlight ทีนึง อ่ะ ตี reset นะครับ test ดู damage ผมอยู่ที่ประมาณสองล้านสองนะ ก็วินาทีก็ทำอยู่ที่ประมาณสองล้านสามล้านนะครับ สิบวินาทีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองล้านหกถึงสองล้านเจ็ด สองล้านแปด แกว่งๆนะครับ แกว่งๆ เราดูสิบห้าวิพอ อ่ะ ยี่สิบวิก็ได้นะครับ ยี่สิบวิก็ได้ ประมาณสอง สองล้านหก สองล้านเจ็ดอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน อันนี้เรา test ทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบการตัดสินใจ ทีนี้ อาวุธของแอดเนี่ยยังเป็นสามรูอยู่นะครับ ยังเป็นสามรูอยู่ เดี๋ยวผมเปิดเอากาต้าให้ดูอีกอันหนึ่ง กาต้ากี่รู กาต้าก็ยังสองรูอยู่นะ เออ บางคนบอกเอ้ยตอนเก้าสิบอะอาวุธมันสามรูเปล่า มันยังสองรูอยู่ ทีนี้ถามว่าทำไมแลกมีดมาสองอัน ใช่ครับ เดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนในส่วนของ ดี วาย Alignment อันนี้เนี่ย คือเห็นไหม stat เนี่ยเราสามารถ boost ได้ ซึ่ง ผมอยากเห็นจังเลย มันไม่มี อันลองไอ้สีเขียวให้ดูเหรอ อ๋อ ผมยังไม่ได้เปิดออกมาใช่ไหมอ่ะ ผม test test ได้เลยครับ ถ้าสมมติผมเลือกกาต้าเออมีดอ่ะ อันนี้เอามาเพื่อ test เลย นี่ เห็นไหม เห็นความต่างไหมครับ คือเอาง่ายๆ อาวุธขั้นกากกว่าเนี่ย มันจะช่องน้อย เห็นไหมนี้สองช่อง เป็นเรียกว่า op อาวุธอ่ะ มันจะน้อยลง ถ้าคุณนะอาวุธระดับสีม่วงเนี่ย มันจะ op มันจะมากกว่าหน่อยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็ น่าจะเข้าใจกันได้นะครับ ไม่ยาก โดย op เนี่ยคลิกดูได้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Attack พี วี พี Bonus แล้วก็ค่า status ต่างๆ หรือเจาะเกราะนะครับ ก็ผมเนี่ยชอบเจาะเกราะนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามทำเจาะเกราะดูนะ อืม อันนี้คือยังมีช่องว่างอยู่ด้วยนะครับ ยังมีช่องว่างอยู่ด้วย ก็ อันนี้มีมีช่องเจาะไปแล้ว อันนี้มีช่องเจาะไปแล้ว อันนี้ช่องโบ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่มันเลือกของเข้าไปย่อยได้ เห็นป่ะ เออ อันเนี้ย มันจะเข้าไป ผสมกันนะครับ มันจะเข้าไปผสม ถ้าผมเลือกอันเล็ก จะบวกคิบวกอะไรนะครับ อันนี้คือผมเองก็ ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเท่าไหร่นะ มันเป็นการ transfer status เพื่อใช้เวลาที่อาวุธมันดีขึ้น อย่างอันเนี้ยผมมี physical attack P attack เอ่อ อันนี้ไอกาต้าเนี่ย เดี๋ยวเอาอันที่มันไม่เหมือนกัน อันนี้ int อันนี้ max เลือด อ่ะ สมมติผมเอาถืออันที่เป็น int อยู่ ผมใส่อันนี้เข้ามา max เลือดมันจะเพิ่มเข้ามานะครับ มันจะเพิ่มเข้ามา แต่ผมสุ่มมีดเนี่ยได้ P attack ไม่เท่ากัน อันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมพลาดนะครับ ผมไปสุ่มกาต้า จริงๆแล้วทุกคนอ่ะ ดีที่สุดคือใช้อาวุธไหนสุ่มอันนั้นสุ่มไปเลย ผมต้องสุ่มมีดเพราะว่าเวลา damage มันขึ้นมาจำได้ไหม มันบอกแต่แรกแล้วว่า มันมีโอกาสเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สุ่มดีๆนะครับ สุ่มดีๆ โอเค เนี่ยแค่นี้ก็พลาดแล้วนะครับ dismantle อันนี้สุ่มแล้วจะได้เศษอันนี้มานะ ซึ่งผมก็ยังไม่สุ่มแหละ อ่ะ มีอะไรอีก divine alignment อันนี้คือมันเป็นการเอาความออฟของอาวุธอื่นมาทบนะครับ ซึ่ง มันมีพวกสมุดพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ผมว่าอันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่า ซึ่ง เอ่อ เราเริ่มจากการทำอาวุธให้มันเสร็จก่อนชิ้นหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ผมมีมีดเก่าอยู่นะครับผมยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนความสามารถอะไรนะครับตอนนี้ความสามารถมีดอันเนี้ยเป็น Fatal Poison Dawn Blade ก็คือมันเป็นมีดพิษอยู่นั่นแหละนะครับ มันเป็นมีดพิษอยู่ สิ่งที่คนต้องทำนะครับ อันนี้มันคือ Element เดี๋ยว ไม่ใช่นะครับผมใช้ภาษาอังกฤษภาษาไทยสับกันไง อันนี้น่าจะเรียกว่า เอ่อ เดี๋ยวนะความสามารถ อ่ากดที่ build ตรงนี้นะครับกดที่ไอ้เพชรสีฟ้าเนี่ยนะครับโฉดใช้แล้วก็อันนี้คือ smelt smelt ก็คือการเอาอาวุธมาทับความสามารถใช่ไหมก็เราก็ไม่อยากจะไปยุ่งเท่าไหร่ ก็ต้องเป็นสล็อตเดียวกันด้วยก็คือมีดสองสล็อตก็ถึงจะย้ายกับมีดสองสล็อตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆ บิวอันนี้ผมจะเห็นว่ามีดผมเนี่ยมันเป็นมีดพิษอยู่ ผมก็จะใช้ Moonlight Dagger อันหนึ่งเห็นปะกดเปลี่ยนปุ๊บไม่เสียเลยเลยนะไม่เสียเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Luna เห็นไหมครับเหมือนเดิม มีดสองข้างเรา เป็น Luna กับเป็น Moonlight เราก็ง่ายๆเลยแล้วก็เปลี่ยนมีดสองข้างเนี้ยไปแทนกันนะครับไปแทนกันเห็นไหม damage สูงกว่าขนาด modify มาแล้วนะครับ modify มาแล้ว damage สูงกว่าแล้วก็ ความสามารถด้านล่างเนี่ย มันตัวเล็กหน่อยแต่ดูดีๆครับเทียบกัน ผมถอดอันนี้ออกไปก่อน ถอดนี้ออกไปก่อนได้ไม่งงนะครับ อืม Moonlight นะนี่เทียบกันชัดๆเลยให้ทุกคนได้เห็น ตัวมันจะใหญ่กับเล็กไม่เท่ากัน บวก INT ก็มากกว่าบวก magic attack ก็มากกว่าเห็นไหมตีบวกแปดปุ๊บบวก INT หก ไปบวกแปด INT เลยจากตีบวกหกจากบวกห้า เพิ่ม magic attack เยอะขึ้นมากนะครับพอบวกสิบปุ๊บ อ่ามีบวกหกยังมีความสามารถเพิ่มด้วยเห็นไหมเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจาก INT นะครับอันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางซ้ายเห็นไหม พอตีบวกสิบห้าปุ๊บ damage ลดลดลดไล่เหมือนเดิมแต่ Soul Destroyer ถ้าบวกสิบเนี่ยเพิ่ม damage ขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้พอบวกสิบห้าเนี่ยถึงจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage พูดง่ายๆคือโหดจัดนะครับถ้าคุณบวกสิบห้าสองข้างอ่ะทีนี้ผมใส่อันนี้ และเทียบมีด Luna Dagger ให้ดูนะครับ ถอดเอ่อ Moon ออกก่อนอืม นี่ Luna Dagger ที่เราเปลี่ยนมาเห็นไหมเปลี่ยนความสามารถมีดง่ายมากนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าดูกันเนี่ยขนาดว่าผมตีได้ออฟกลางนะ มา จะเห็นว่ามันเพิ่ม Magic Attack อย่างไรยี่สิบไปแล้ว damage จาก Soul Destroyer เพิ่มจาก Magic Attack สามร้อยเป็นสี่ร้อยแล้วก็ Magic Attack บวกยี่สิบ นะเพิ่ม damage จากสามร้อยเป็นสามร้อยยี่สิบลดไล่เหมือนเดิมเนี่ยครับ ก็คือวันนี้ก็คือแรงขึ้นทันทีอ่ะแรงขึ้นทันทีถ้าใครเลเวลเก้าสิบอ่ะทีนี้เราก็ผมก็จะใส่อันนี้ก่อนละนะครับผมจะใส่อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่นนะครับเพราะว่า ดันเนี่ยมันคืออะไรดันมันอยู่นี่ ดันมันจะอยู่ในส่วนของ Event นะครับ แล้วก็เป็น Nightmare Temple ที่ชื่อว่า Elemental Turbulence ภาษาอังกฤษมันค่อนข้างงงนะครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ผมต้องรอเพื่อนๆนะเนี่ย เพื่อนๆทักมาเนี่ยก็คือเดี๋ยวรอลงพร้อมเพื่อนๆนะครับ เวลาที่เรากดเนี่ยมันก็จะไปเดินทางไปนะครับ เราต้องลงอันเนี้ยเพื่อล่านะครับ แล้วก็เศษอันเนี้ยผมดูแล้วมันจำเป็นในการที่ผมจะทำอาวุธหรืออะไรต่างๆนะครับ เวลาที่กดใช้เนี่ย นะมันดูจะเนี่ย Temple มันจะอยู่ที่อัลเบอร์ตาครับ เหตุผลที่ผม เอ่อ มาเมืองอัลเบอร์ตาเนี่ย Temple จะไปตรงนี้ แล้วพอเราคุยเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่จะใช้ล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องคลิปต้องแยกนะว่าจะลงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันแรกเนี่ย Gift of Hell นะครับ เห็นไหมมันเป็นท่าแตกต่างกันไป อันเนี้ยดินน้ำไฟลมแล้วก็นกฮูกเนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับว่ามีบอสห้าตัว ทุกคนจะได้ของจากด้านล่างนี้เห็นไหมซึ่งของม่วงเนี่ยถือว่าดีแล้วเพราะฉะนั้นกล่องที่มันเด้งมาต้องซื้อถูกไหมครับ ต้องซื้อ อ่าเคลียร์ครั้งแรกก็จะได้พวกเหรียญกับอันเนี้ยที่เอาไว้สำหรับเอ่อ ทำอาวุธเมื่อกี้ที่มันเอาไว้ย้ายความสามารถนะครับ แล้วก็เปิดกล่องได้เลยนะครับ ถ้าคุณ จบครั้งแรกแล้วก็พวกแป้นอันนี้ก็คือเอาไว้ตีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกดู แต่คุณมีโอกาสได้กล่องสีฟ้า กล่องสีฟ้าจะเปิดได้สีม่วง กล่องสีเขียวจะเปิดได้สีฟ้า ทีนี้ถามว่าแล้วพี่จะทำกล่องนี้ทำไม เพราะว่าผมไม่มีเครื่องสวมใส่เลย ถูกปะ ผมต้องลงอันนี้เพื่อหาเครื่องสวมใส่เนี่ย มันอาจจะ drop เครื่องสวมใส่มาเป็นชิ้นก็ได้ หรือมันอาจจะได้เป็นกล่อง ได้เป็นกล่องเนี่ย เราอ่ะก็ต้องไปเปิดหาอาวุธ แปลว่าถ้าอยากได้โล่ เสื้อผ้าคลุมรองเท้า คุณต้องมาลงอย่างเดียว และระดับก็จะมี normal hard nightmare แล้วก็ hell นะครับ ซึ่งแต่ละระดับเนี่ย มันจะเขียนบอกเอาไว้ไหม อ่า ตายได้สิบครั้ง อันแรกตายได้สิบครั้งเหมือนกันนะครับ โอ้ไม่ใช่ เขียน ไม่เขียนบอกเหรอ ปกติมันจะบอกนะครับ ก็ภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่รู้นะ มีก็บอกผมด้วย แต่แต่ละระดับอะถ้าที่ไต้หวันเนี่ยมันจะตายได้ไม่เท่ากัน อันยิ่งหลังยิ่งตายยิ่งได้น้อยนะครับ เงื่อนไขการรับของด้านล่างนี้ก็ง่ายๆเลย ทุกคนต้องผ่านบอสทุกตัว ซ้ายไปขวาฆ่าได้หมด คุณได้ของด้านล่าง เห็นไหม พอกด hard ปุ๊บ เริ่มมีของสีส้มมาให้ล่าแล้ว แต่ผมมั่นใจนะว่าวันแรกเนี่ยหาเพื่อนที่เป็นพีทเนี่ยเลเวล เก้าสิบ เนี่ยก็ยากแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่า normal เนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ก็จะไปถึง Nightmare ที่เป็นอาวุธสีแดงเนี่ยก็คงจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มจาก normal ก่อนอ่าเริ่มจาก normal ก่อน เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอ่าวันนี้เราพอใจในอาวุธสีม่วงแล้วแหละที่เราไปเปิดมาเราเริ่มจากไปใส่ก่อนนะครับ นี่ ผมไม่รู้นะว่ายังไงแต่ว่า เอ่อ เราต้องย้ายของบานเลยฮะ เดี๋ยวผมย้ายแค่อาวุธแล้วผมไป test damage ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ลูน่าเนาะ ก็ลูน่าแทนลูน่า ไปย้ายตีบวกกันดีกว่า เนี่ยแหละตัวเปลืองตังค์ ผมเนี่ยซื้อที่ย้ายไปแล้วครับ ซื้อที่ย้ายไปแล้ว เพื่อจะได้ไม่พลาด ถามว่าย้ายยังไง ก็กดเปลี่ยนอาวุธทับไปแล้วแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ใช้ที่ย้าย ยี่สิบ ถ้าคุณบวก สิบห้า มันก็เหลือแค่ค้อนที่ผมจะต้องซื้อนะครับ ผมก็ซื้อค้อนเลย สิบสาม อัน อืม ใช้เงินไปประมาณหนึ่งนะครับ เราก็จะย้ายอาวุธเดิมเนี่ยไปเป็นอาวุธใหม่ได้นะครับ ซึ่งเรา test damage ไว้แล้วใช่ไหมตอนต้นคลิป ไปย้ายเลยครับ อ่า แล้วก็จะบอกมันก็จะบอกว่ามีการ์ดนะ มีการ์ด เราต้องใส่การ์ดเดิมที่ test ไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ถอดเลยนะ ถอดแล้วก็ใส่เหมือนเดิม ปลดล็อกการ์ดเหมือนเดิมนะครับ รูการ์ดก็ อันละ สองพัน นะครับ ก็คือเสียเงินทั้งขึ้นทั้งล่องนั่นแหละนะ อ่ะ ผมก็จะใส่เหมืองเหมือนเดิม แล้วผมก็จะใส่ในส่วนของสตูปนะครับ อืม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ได้อาวุธมาละ ต่อไป ชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ ไปย้ายชิ้นหนึ่งนะครับ เราจะใส่สีม่วงเป็นหลักนะครับ แล้วก็ไป replace อันนี้ อ่ะ อันนี้เช็คดีๆ มูลกับมูลเห็นไหมครับ ผมก็ขาดค้อนอีกสิบหกเห็นไหม ไอ้บัตรย้ายเนี่ยผมเตรียมไว้แล้ว ผมก็เลยประหยัดเงินได้พอสมควรนะครับ บัตรย้ายสีไอ้ beginner seal เนี่ย ถามว่าบัตรย้ายจากไหน เดี๋ยวเราใส่การ์ดให้เรียบร้อยก่อน พาไปดู เสียงผมเนี่ยผมเหมือนจะเป็นโควิดนะ แต่ว่าผมต้องรีบมาอัดคลิปนี้ก่อน อ่ะ ข้างหนึ่งมี อีกข้างหนึ่งไม่มีนะครับ นี่ ใส่สตูป ใส่เหมืองเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราก็จะทำเรียบร้อยแล้ว ถามว่าพี่แล้วทำไงต่อ ผมแนะนำว่าถ้าจะย้ายอาวุธเสร็จเนี่ย ก็อย่าเพิ่งขายอาวุธทิ้งนะ ผมแนะนำว่าให้ทำนี้ก่อน ไปที่ modify นะครับ แบบนี้ เวลาที่เราไป modify เนี่ย เราเลือก clear modify ทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนอาวุธนะครับ เห็นไหม อาวุธอันนี้มันจะบอกว่าเราใช้เงินเนี่ย modify ไปห้าแสนนะ เราจะได้เงินคืนมาด้วยนะครับ ในเมื่อเราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ก็ remove แล้วพิมพ์ yes ลงไป อ่า รวมถึง Luna Dagger อันนี้ใช้ สามแสน เห็นไหม อ่า เราจะได้เงินมานะครับ เราได้เงินมาตามที่มันแจ้งนะครับ เสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย เสร็จแล้วปุ๊บ เราได้ของมาเนี่ย เราจะขายไม่ได้ใช่ไหม เราจะขายเราได้น้อย เราต้อง dismantle เอาเป็นเป็นเศษอันนี้เนี่ย แล้วเอาเศษเนี่ยไปขายนะครับ ผมลองแล้วมันคุ้มกว่านะครับ อ่า ก็ bye bye มีดนะครับ อ่า ได้ไม่รกนะครับ เนี่ย แล้วทุกคนก็เอาเศษเนี่ยไปขาย สี่แสน ทำแบบนี้ได้เงินคืนมานะครับ แล้วก็เรามาดูกันนะ เราได้อาวุธมาแล้ว ยังไม่ได้ไป op อะไรเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ เราไม่มี converter นะครับ คือไอ element เนี่ยก็คือเคลือบธาตุนะ เราไม่มี ดี วาย อันนี้ เอ่อ เกียร์เนี่ยต้องเป็นประเภทเดียวกันด้วย ผมย้ายความสามารถจาก กาตามาไม่ได้ เห็นไหม ผมสุ่มได้เนี่ยความสามารถไม่เหมือนกันด้วย อันนี้มีสล็อตโบด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ ก็ต้อง drop มาแล้วก็มาย้ายย้ายความสามารถใส่กันไปเรื่อยๆนะพูดง่ายๆนะครับทุกคนเนี่ยย้ายย้ายความสามารถเพิ่มเติมไปในช่องที่ว่างนะก็เดี๋ยวต้องล่าอาวุธไปแล้วก็ค่อยๆทำออฟนี้ไปครับ ต่อไปบิวผมทำให้ดูแล้วก็แค่กดความสามารถที่เราอยากจะให้เป็นแค่นั้นอยากเล่นสายไหนก็เล่นเลยครับ <coughs> อันนี้คือแต่งแต่งทรงองค์ทรงเครื่องนะครับ ซึ่ง <coughs> อาวุธเนี่ยมันเป็นสีของแต่ละซีซั่นนะครับ โอเคอาวุธมันเป็นสีของแต่ละซีซั่นซึ่งซีซั่นนี้มันเป็นสีแดงแบบนี้นะครับก็เราสามารถเปลี่ยนอาวุธในแต่ซีซั่นได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องสนใจมากทีนี้ซีซั่นอันนี้แหละที่ทุกคนจะต้องดูนะครับเพราะว่าเขาอะ แจกอันนี้มาด้วยถูกไหม เราอะก็มาตีก่อนอันนี้คือการตีแบบ permanent นะครับ stat เนี่ยก็จะ แต่ละซีซั่นนะจะได้เอฟเฟกไปคืออันเนี้ยมันเป็นเลือดนะครับ ทุกคนก็สามารถตีได้เลยเนี่ยตีปุ๊บมันจะสุ่มเห็นไหมผมก็จะได้ พี วี พี reduction มาแล้วเนี่ยก็ตีไปเห็นไหมสุ่มเอาว่าจะได้อะไรนะมันจะสุ่มนะเหมือนกับสัตว์เลี้ยงนะครับอืมสุ่มไป <coughs> แต่ทีนี้เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมผมอะตีอันนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย ปุ๊บ ได้นี่หว่า ใช้ทีละสี่สิบอันแล้วใช้แปนทีละยี่สิบสี่ หมับเข้าไปนะครับอ๋อ การอัพอาวุธโดยการเอาแปนเก้าสิบจากเฮลฮามเนี่ยมาใส่นี้เนี่ยมันจะทำให้ปลดล็อกความสามารถทางขวาทำให้ขยายแกปตีได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าตีแล้วตันเนี่ยก็ต้องมาอัพทางซ้ายถูกไหมครับแต่เรายังไม่ตันเราก็มาดูก่อนเห็นไหม damage ใส่ท่าต่างๆเท่านี้เท่านี้อันนี้เนี่ยเต็มแค่หมื่นนะครับ ซึ่งก็ เอ่ออย่างที่บอกไปนะครับ พลังมันจะลดลงถ้าจบซีซั่นนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีบอกไหมว่าซีซั่นเนี่ยมันกี่วันอันเนี้ยทางซ้ายสีเขียวจะอยู่ตลอดทางขวาจะมีล้มมีหมดนะครับ ซึ่งไอ้ Fatal กับ Resilience Resilience เนี่ยมันไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะแต่ว่า ก็มันดีตรงมันเพิ่ม damage ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองตีไปซะบ้างนะครับอืมอ่าอันนี้เพิ่มกันลมนะครับเพิ่มกันลม มันจะอยู่ข้างล่างอีกโอ้โหเรียกว่าก็กันธาตุต่างๆเอาให้ไปลงดันนะผมก็ตีทางฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวเราอ่ะจะต้อง ไปเหนื่อยกันนะครับไปเหนื่อยกันแต่มันก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของการตีซึ่งตีอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ จะประหยัดตีนี้ก่อนก็ได้เนี่ยผมตีนี้ไปเลเวลสามเลย นี่ มันก็ไม่ได้บวกอะไรมากอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการป้องกันแต่ทางขวาเนี่ยเป็นบวกโจมตีไงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ตี ทางซ้ายให้มันขึ้นไปก่อนสวยๆนะครับ อันนี้คือตีไปเลยนะครับตี Elemental Chaos ไปเลยนะซึ่งเขาบอกแล้วนะว่า ซีซั่นเนี่ย ถ้ามันเยอะเนี่ยมันก็จะ เอ่อมันก็จะลดน้อยตอนเปลี่ยน season นะครับเพราะฉะนั้นเราตีทางซ้ายก่อนก็ได้นะครับมันเพิ่มค่าพื้นฐานเนี่ย แล้วอยู่ตลอดถ้าทุกคนอยากประหยัดเนี่ยทุกคนมาตีทางซ้ายก่อนเห็นไหมเนี่ย เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มเลือด เลือดสามร้อยก็เยอะใน พี วี พี เนี่ยคูณสามคูณสี่เนี่ยมันก็เป็นเกือบพันถูกไหมล่ะเออมันก็ตีไปมี พี วี พี reduction อันนี้ผมชอบ เนี่ยตีเลยฮะตีรัวๆดูซิได้เท่าไหร่ อ่ะพอเต็มละอ่ะพอเต็มอันหนึ่งละ อันอันเดิมจะขึ้นอีกไหมดูซิ อ่ะไม่ขึ้นละไปเป็น พี วี พี ละเห็นไหม อันนี้ก็โอเคนะครับก็สบายละก็สามารถตีให้เต็มได้เนี่ย มันจะไม่ขึ้นซ้ำอันเดิมครับ อันนี้ผมเข้าใจละและท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจด้วยก็คือเต็มนะครับจะตีต่อได้ก็ต้องไปหาแปนมาจากเฮลฮาเหมือนเดิมแล้วก็มาตีทางซ้ายนะครับ อ่าพอเราตีเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปตีทางขวานี่ ผมจะตีหมดเลย อืม โอเคนะครับ ตีเพื่อที่จะเอาพลังป้องกันกับพลังโจมตีในการไปลงดันเมื่อกี้แหละแหละเสร็จแล้วเงินก็ใกล้หมดแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็คือการอัพโอ้โห มันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะแต่ว่าทุกคนน่าจะเข้าใจไม่ยากนะครับผมตีให้ดูเลยแล้วก็การเปลี่ยนธาตุอาวุธธาตุอะไรอันนี้ก็ เดี๋ยวไป drop อาวุธมาก็จะได้ความสามารถมาใช้ไป ของคุณเองนะครับอันนี้ก็ ขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้อาวุธที่มันตรงสายนะส่วนตีบวกก็ เหมือนเดิมนะครับตีให้ได้สิบห้า อืม มา มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับก็คือก่อนจะจากคลิปนี้ไปว่าอาวุธแรงกว่าเดิมเยอะไหมใช่ป่ะ สองล้านห้า สองล้านหก สองล้านหกประมาณนะครับเรามาดูกับการ test เอ็ม วี พี ตัวเดิมเลยก็คือ Moonlight Flower อืม นี่ Moonlight Flower นะครับเราจะปูพิษก่อนนะครับแล้วเราก็จะ เอ่อ buff พิษ buff อี ดี พี นะครับแล้วตีนะครับนี่ damage ขึ้นมาประมาณ สองแสน กว่าด้วยสายตาเห็นเลยนะครับและนี่ครับ damage ทางซ้าย จากเดิม สองแสนหก ถึง สองแสนแปด ไม่เกินนี้มี สองแสนเก้า และ สาม สามล้านแล้วนะครับในการที่ เอ่อ แทบจะไม่ต่ำกว่าสามล้านแล้วนะครับในการที่จะทำ damage เค้นขึ้นมาถ้าหากว่านับสิบห้าวิเท่ากันนะ ดูดิครับอืม ก็เรียกว่า แรงขึ้นประมาณวิละ สองแสน เลยแล้วก็จริงๆแล้วเราก็เห็น damage บนหน้าจอเลยว่ามันแรงขึ้นประมาณ สองแสน เลยทั้งที่เรายังไม่ได้ทัน ออฟอะไรเยอะแยะด้วยนะครับแล้วก็อาวุธเราก็ถือว่าออฟกากแล้วก็ยังมีอาวุธที่มันสีดีขึ้นดีขึ้นไปเนี่ย มันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับทุกคนอ่านี่ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ไปลองกันดูนะครับสำหรับ คลิปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่เอาไปลงดันดูว่าดันมันยากง่ายแค่ไหนก็เดี๋ยวจะเอาเทคนิคมาบอกแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า เก้าสิบ เร็วๆนะทุกคนบ๊ายบายครับ